สาวออฟฟิศไซส์ L กินมื้อเย็นน้อยแต่อ้วน <laughs> ของจริงคลาสสิกนี่แบบนี้คือปีสองศูนย์ตอนนี้ปีสองสามอ๋อนี่คือโอ้นี่สามปีแล้วยังอ้วนเบอร์นี้เลยหุ่นที่แบบไซส์ไซส์
ใช่ค่ะ ใช่ แน่น
L เนาะมาเป็นแบบ แอล เอส ตอนนี้น่าจะเป็น เอ็กซ์ เอส แล้วด้วยซ้ำนะลดไขมันเนาะจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบหกจุดแปด ได้ผลเลือดดีขึ้นทุกตัวได้ลดไขมันช่องท้องเนาะจากเก้าถึงปัจจุบันเหลือห้าได้
เมื่อก่อนนัดมีปัญหาเรื่องระบบเผาผลาญคือนัดเป็นไทรอยด์แบบอ้วนนะคะ คือหาวิธีการทุกวิธีการเลยค่ะ
อืม
เช่น การโหลดแอปนับแคลทำมาแล้วค่ะ
อ๋ออืม
ของยี่ห้อหนึ่งเราโหลดมาแล้วเราจะต้องรู้ว่าเราทานอะไรเท่าไหร่ ต้องออกไปเท่าไหร่ ไม่ไม่ work ค่ะ เพราะว่า ยิ่งยิ่งทำนะคะ พอเราไม่นับแคลมันบวมขึ้น แล้วก็มื้อเย็นค่ะพี่แมว ทำเหมือนหลายๆคนเลยค่ะ อดอาหารมื้อเย็นก็เคยมาค่ะ
พี่ก็เคยกินมื้อเย็นนะกินน้อยยิ่งอ้วนขนาดนี้ตอนนี้มื้อเย็นกินเยอะ
พอเช้ามาพี่แมวรู้สึกไหมคะ มันยิ่งหิวกว่าเดิม โหยมากเลยค่ะ กินเยอะ
พี่ไม่ได้หิวพี่ไม่ได้หิวเช้าพี่หิวตั้งแต่สี่ทุ่ม
อันนี้ ต้องเปิดตู้เย็นทั้งคืนไหมคะพี่แมว
<laughs> พี่ก็จะแบบควานหาของกิน
อันนี้ทำมาแล้วนะคะ แล้วก็หลายคนอ่ะดื่มน้ำผลไม้ น้ำผลไม้ปั่นหรือไม่ก็ผลไม้รสหวาน
โอ้ อ๋อ เคยใช่ใช่โอ้สูตรนี้ก็เคยทำ
อันนี้ก็บวมค่ะ อ้วนน้ำตาล คือทำมาหมดแล้ว แล้วก็สุดท้ายเข้าใจว่าออกกำลังกายนะ ตอนนั้นนะ แต่ระบบเผาผลาญไม่ดีพี่แมว ก็ไม่ได้อีก
อ่า อ๋ออืม
ก็จนสุดท้ายอะค่ะ ต้องต้องบอกว่า ขอบคุณตัวเองนะคะ ที่เปิดใจ
อ่า
<laughs> เกตค่ะ เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนนะคะว่า ถ้านัดทำได้ ทุกคนก็ทำได้เหมือนกัน ขอให้เปิดใจให้
อืม
Feel Great ไปช่วยดูแลสุขภาพค่ะ เพราะมันง่ายมากค่ะ กินให้ถูกถี่ถึงค่ะ
อืมเนี่ยก็หลักๆเลยของนัทก็คือเป็นสูตร Feel Great ซึ่งก็คือประกอบไปด้วยสองรายการที่เมื่อกี้นัทบอกซึ่งดังนั้นถ้าใครสนใจ สูตรการเปลี่ยนห่วงยางเป็น เอล เอส แล้วก็มีผลเลือดดีขึ้นแล้วก็มี รูปร่างที่ดีขึ้นสูตรน้องนัทก็พิมพ์สนใจค่ะเดี๋ยวให้น้องนัทช่วยแนะนำให้